รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงตกสะเก็ดสนับสนุนโดย นิตยสารทีวีพูล นิตยสารสไปซี่ นิตยสารสตาร์นิว ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ เก้า มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันใกล้ๆกรุงเทพที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ต้องที่นี่ค่ะ ตำบลท่าคา อำเภออัมพวานะคะ เพราะว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องน้ำตาลมะพร้าวมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีกลิ่นหอมและก็อร่อยมากด้วยค่ะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่เคยไปเดินตลาดแบบเสี่ยงตายนะคะ ปุ๋ยขอแนะนำนี่เลยค่ะ ตลาดร่มหุบนะคะ แหมเรียกได้ว่างานนี้มีสี่คูณร้อยแน่ๆค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปตลาดร่มหุบค่ะ หรือตลาดแม่กลองนะคะ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ได้ยินสมญานามมาว่าตลาดที่นี่นะคะ เป็นตลาดเสี่ยงตาย จะเสี่ยงตายขนาดไหนค่ะ เพราะว่าแม่ค้าเขาต้องขายของกันด้วยความตื่นเต้นแล้วก็เสี่ยงตายค่ะ ต้องตามมาดูเลยค่ะ
ใครก็ไม่รู้นะคะ คิดอะไรไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเหลือเกิน อยู่ดีๆเดินมาสร้างตลาดใจกลางทางรถไฟซะงั้น เดินช้อปปิ้งไปหูต้องผึ่งไว้ตลอดเพื่อรอฟังเสียงระฆังไงล่ะคุณ ดังปุ๊บเจ๊ก็โกยปั๊บละจ้ะ ดีนะ ที่เป็นแค่รถไฟสายสั้นๆ จากสถานีบ้านแหลมถึงสถานีแม่กลองเท่านั้น ถ้ายาวกว่านี้ละก็คุณเอ้ยคงสนุกวิ่งกันให้วุ่นละค่ะทีนี้ แต่พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ ก็คงชินซะแล้วล่ะค่ะ รู้เวลาและ step ในการเก็บร่มเป็นเลิศ
ขายมาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีทันตลอดเลย
ก็เอาลงให้มันเสมอใต้ท้องรถอ่ะ ไม่สูงมากจนเกินกับท้องรถ ใต้ท้องรถไฟอ่ะ
ทัน เก็บไปแต่ถ้าถ้าราบๆเนี่ยไม่ต้องเก็บ ถ้าข้างบนเนี่ยต้องเลื่อนเข้าข้างในอ่ะ
อะไรจะเร็วเท่าแม่ค้าทางรถไฟไม่มีอีกแล้วนะคะ เร็วหมดทุกอย่างเลยค่ะ
เป๊ะ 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 เป๊ะมากค่ะ confirm เลยนะคะว่าไม่มีพลาดเลยสักช็อต
เอาละค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะ อยากลองเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ มาจ่ายตลาดแบบที่แปลกและไม่ธรรมดาค่ะ ที่คุณจะได้ทั้งความตื่นตาและหวาดเสียว Next Station ตลาดร่มหุบค่ะ
ปุ๋ยยังมีเรื่องราวสนุกสนานให้ชมกันต่อค่ะ ไปตกสะเก็ดกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันที่พาไปแลวัดขวดค่ะ เห็นเขาบอกกันว่าวัดขวดนี่นะคะ
หลังคาก็เป็นขวด ห้องน้ำก็เป็นขวด
ทุกสิ่งอย่างเป็นขวดมาเลยค่ะ
จะจริงแท้แค่ไหน ไปแลกันดีว่าค่ะ
ถ้าพูดถึงวัดแล้วหลายๆคนคงนึกถึงสถานที่สงบสงบไว้พักกายใจ แต่ขึ้นชื่อว่าตกสะเก็ดทั้งที คงพาไปวัดที่ไม่ธรรมดาแน่นอนละค่ะ วัดขวดอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา เป็นวัดที่สถาปัตยกรรมแปลกตามาก เป็นสถาปัตยกรรมรีไซเคิลจากการที่นำขวดที่ใช้แล้วมาสร้าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งอุโบสถโรงธรรม กุฏิเจดีย์ฝาผนัง ไม่เว้นแม้แต่ห้องน้ำฟังอย่างนี้แล้วหลายๆคนคงทึ่งไปกับสถาปัตยกรรมขวดของวัดแห่งนี้แล้วสิคะ
มันเป็นงานศิลปะที่เราเอาวัสดุที่เหลือใช้มาตกแต่ง อันนี้เขาเรียกว่าทำเพื่อความประหยัดนั่นแหละคือเป้าหมายจริงๆ อาคารทุกหลังแล้วตั้งแต่กำแพงเข้ามาขวดทั้งนั้นเลย
น่าทึ่งจริงๆ จะเห็นได้ว่าใช้ขวดแทนอิฐกันเลยทีเดียว ขวดที่ใช้มีหลากหลายทั้งขนาด รูปทรง และสีสัน เลือกใช้ตามความเหมาะสม ซึ่งเป็นการนำวัสดุที่เหลือใช้มาก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ก็มีความคิดสร้างสรรค์มากเลยค่ะ เพราะว่าก็เอาขวดที่เหลือใช้อะมาทำ
อันนี้ถ้าใครสนใจก็ภาคใต้มีแห่งเดียวนี่แหละ
ค่ะ ก็อยากให้ชาวจังหวัดอื่นๆนะคะ มาเที่ยวกัน
ใครที่สนใจและมีขวดเหลือใช้ ก็สามารถนำมาบริจาคที่วัดแห่งนี้ได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะเห็นไหมคะท่านผู้ชม ขวดน้ำที่ท่านผู้ชมกินทุกวัน ทิ้งทิ้งควางๆก็สามารถเอามาทำเป็นวัดได้ค่ะ
และที่ท่านเห็นที่ผ่านมานี้นะคะ
ไม่ว่าเป็นหลังคาห้องน้ำห้องใต้ดินหรือว่ากุฏทั้งหลายแลนะคะ ก็เป็นขวดน้ำทั้งเพเลยค่ะ ใครนะคะที่สนใจไม่เคยเห็นวัดขวดนะคะ แวะมาได้เลยค่ะ
ที่จะนะจังหวัดสงขลาค่ะ
น้องปุ๋ยค่ะ วันนี้มีอาหารแปลกๆอะไรมาแนะนำคุณผู้ชมไหมคะ
จะเอาแปลกขนาดไหนกันคะ